สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ เมื่อคืนเอกาได้ทำการซักผ้าทิ้งไว้นะฮะ แล้วกะจะตากไว้แล้วตื่นเช้ามาก็ แห้งเลยนะฮะ ทีนี้ เครื่องซักผ้าทำงานนานไปนิดนึงเอกาก็หลับไปก่อนเนาะ พอตื่นเช้ามากลิ่นของน้ำยาปรับผ้านุ่มก็หายไป บ้างพอสมควรเนาะ ก็เลยอยากจะมาเติมความหอมในตอนเช้าตรู่นะฮะ นี่จะมาสอนวิธีการแช่ซักน้ำสุดท้ายโดยใช้เครื่องน้ำยา ปรับผ้านุ่มนะฮะ แล้วก็ปั่นแห้งเนาะสองโหมดนะฮะ จะเริ่มแรกเราก็ใส่ผ้าเราก็อยู่เหมือนเดิมนะฮะ เราก็ไม่ต้องไปอะไร เราก็ใส่แค่น้ำยาปรับผ้านุ่มในช่องใส่จากแต่เอกาคิดว่าหอมไม่พอก็เลยใส่ไปเพิ่มเลยนะฮะ นี่เต็ม จากนั้นเราก็ปิดฝาเนาะ แล้วก็กดเหมือนเดิมนะฮะ กดปุ่ม power แล้วก็ circles นะฮะ นี่เลือกโหมดการทำงานโปรแกรมนะฮะ ที่มีหลายโหมด normal quick wash super clean delicate ซักผ้าปูที่นอนนะฮะ แล้วก็ ซักล้าง ล้างถังซักอะไรเงี้ย เราก็จะเลือกไปที่ rinse and spin นะฮะ ล้าง นี่เห็นไหมเวลา เราก็จะเลือกระดับน้ำสูงสุดเลยเนาะ อันนี้แล้วแต่เราจะเลือกนะฮะ เราก็เลือกไประดับ เก้า ไปเลย แล้วก็เลือก wash นะฮะ เลือกซัก แล้วก็เลือกเวลา เลือกล้างเนาะ ล้างรอบเดียวนะฮะ ประมาณ สามสิบห้า นาที จากนั้นเลือกปั่น แล้วก็กด start ไปเลยนะฮะเพื่อนๆ น้องก็จะเริ่มปั่น เนี่ยเริ่มปั่นแล้ว เริ่มทำงาน ใช้เวลาประมาณ สามสิบห้า นาทีนะเพื่อนๆ เนาะ อันนี้เป็น How to การใช้เครื่องซักผ้า Samsung Ecobubble Digital Inverter นะฮะ น้องก็จะปั่นไปแบบนี้เลย เห็นมีน้องจะมีความงอแงหลายเรื่องเนาะ นี่น้ำก็ไหลลงมาแล้วนะฮะเพื่อน ก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายน้องก็จะปั่นเยอะทีเดียวเนาะ เอกาเคยทดลองทำรอบนึง รู้สึกว่ารอบแรกจะมีปัญหามีความงอแงนิดนึงก็คือ จบจะถึงนาทีสองนาทีสุดท้ายอ่ะ จริงๆเราจะปั่นแห้งแล้ว ทีนี้น้องก็เผลอปล่อยน้ำออกมา เอกาแนะนำว่าให้ระวังอยู่เรื่อยๆนะฮะ ถ้าเห็นแบบมีแววจะปล่อยน้ำออกมา เพื่อนๆก็ปิดไปเลยนะฮะ ก็จะได้ผ้าที่แห้งแล้วก็ได้ตามวัตถุประสงค์เนาะ เพราะว่ารู้รู้สึกว่ารุ่นนี้ก็จะมีความ เห็นคอมเมนต์หลายคอมเมนต์เนาะนะฮะ นี่ปั่นเสร็จแล้วน้องจะปั่นนานนิดนึงรอบนี้ไม่มีปัญหาเลยนะฮะ รอบแรกเป็นรอบทดลองเนาะ ก็จะแอบปล่อยน้ำมานาทีสองนาทีสุดท้าย อันนี้คือผ้าแห้งสนิทเลยเพื่อนๆลองดูนะ อันนี้ถ้าเปิดเราเผลอเปิดตอนที่เครื่องทำงานอยู่เครื่องก็จะหยุดนะฮะ แล้วก็เมื่อเราปิดเครื่องก็จะทำงานใหม่เนาะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะ นี่ สำหรับคนที่บอกว่าเครื่องปั่นเบาก็น้องก็จะมีความเบาความแรงสลับกันไปนะ เอกคิดว่า เรามาดูผลลัพธ์กันเนาะเพื่อนๆเนาะ เปิดฝาออกมาก็หอมฟุ้งเลยนะเพื่อน แล้วก็ผ้าแห้งสนิทเลย มีความสะอาดสะอ้านเนาะ อาจจะเป็นเพราะเราซักสอง สองครั้งเนาะ เมื่อคืนรอบหนึ่ง